สวัสดีครับ ผมโซ่สารนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ระหว่าง uvdtf กับ dtf มีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ เพราะตอนนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะเป็นมือใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบว่าจะเข้าอาชีพไหนดีคำว่า uvdtf กับ dtf สำหรับมือโปรนะครับอาจจะข้ามช็อตไปได้นะครับ เรามาอธิบายเชิงลึกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มือใหม่นะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าอาชีพไหนที่จะควรจะไปเดินทางที่ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัวเครื่องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง dtf นะครับ dtf กับ uvdtf เนี่ยมีความแตกต่างไม่ใช่แค่เพียงการใช้งานนะครับ เครื่องจักรที่ผลิต สิ่งของทุกอย่างมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับหมึกพิมพ์นะครับหรือเป็นหัวพิมพ์ แล้วกระบวนการค่อนข้างต่างกันเยอะ ถ้าอย่างนั้น dtf จะจะอยู่ในกลุ่มอาชีพไหนนะครับหลักๆก็คือกลุ่มการ์เมนต์เกี่ยวกับวงการผ้า อย่างเช่น เราจะรีดเป็นเสื้อนะครับหรือเป็นผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าตัวอย่างที่เราทำไว้ในเล่ม จะเป็นผ้ากระสอบทองนะครับผ้ายีน ผ้าฝ้าย หรือเครื่องหนังเทียมต่างๆนะครับจะอยู่ในวงการการ์เมนต์ซะส่วนมาก รวมถึงผ้าที่เป็นหลักสีด้วยนะครับผ้าแคนวาสผ้าดิบนะครับเอาไปทำกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะครับก็จะอยู่ในวงการของ การ์เมนต์เส้นของ dtf นะครับจะไป way ของการ์เมนต์เป็นหลักนะครับซึ่งกระบวนการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมีการพิมพ์ลงฟิล์ม แล้วก็พิมพ์ลงฟิล์มเสร็จเนี่ยจะมีการอบกาว อันนี้คือเครื่องเราแยกเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้คือเครื่องปริ้นนะครับ อันนี้คือเครื่องอบกาวต้องแยกเป็นสองส่วน ก็จะมีการพิมพ์สีแล้วค่อยลงด้วยขาว แล้วก็มาอบกาว แล้วก็ผ่านกระบวนการอบ ให้กาวสุก แล้วก็มาม้วนเก็บ แล้วก็ไปสู่กระบวนการรีดเสื้อนะครับส่วนเราเห็นตู้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ฟอกอากาศ ถ้าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ หรืออาจจะเป็นใช้เป็นระบบดูดวิธีอื่นก็ได้ นะฮะ ซึ่งอันนี้เราใช้คือจะเป็นของแบรนด์ลิฟที่เป็นครบชุดอยู่แล้วครับ อันนี้คือเครื่องพิมพ์ dtf นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการรีดเสื้อนะครับ ครับผม นี่นะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราอบกาวเสร็จแล้วผ่านขั้นตอนพิมพ์เสร็จหมดแล้วนะครับ ที่มาเข้าม้วน ทีนี้เรามีการแยกที่เป็นแผ่นออกมานะครับ แล้วก็ตัดลายที่เราต้องการจากในฟิล์มออกมานะครับ ที่จะมารีดเสื้อนะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับในการรีดนะครับ ผ้าที่เราใช้ที่ test ตัวอย่างนี้เราจะเป็น ผ้า cotton นะครับที่จะรีดลงผ้า cotton สีขาว นะครับครับตัวเครื่องรีดก็ต่างกันไปแล้วแต่แต่ละคนจะใช้เครื่องรีดแบบไหนนะครับ ที่เรา test ตอนนี้เป็นเครื่องรีดของไฮดรอลิกนะครับที่จะใช้แรงกดได้ดีกว่านะครับ นี่กับ warm เครื่องนะครับ โดยเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ จะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ แต่เครื่องก็จะมีการนับถอยหลังนะครับ ตามแต่ละเครื่องแต่ละสเปคที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ท่านต้องมีก็จะมีเครื่องปริ้นเครื่องอบกาว แล้วก็เครื่องรีดนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับ เราจะให้มันเย็นอีกนิดนึงนะครับ จะมีการลอกตัวแผ่นฟิล์มออกมานะครับ นี่ครับ ก็จะมีการลอกแผ่นฟิล์มออกมานะครับเพราะมันร้อนมากมันจะตัวฟิล์มมันจะร้อนมากเพราะว่าอุณหภูมิมันหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับ พอถ้าเกิดลูกค้าบางคนนะครับอยากได้ที่มันแน่นเสื้อที่มันแน่นขึ้นนะครับเราก็จะมีการรีดซ้ำอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้ตัวตัวเสื้อมันแน่นขึ้นก็จะไม่หลุดต่อการซักง่ายนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เสื้อนะครับขึ้นมาหนึ่งตัว เนียนสวยนะครับก็จะประหยัดขั้นตอนเรื่องของงานสกรีนนะครับหลักๆเราจะมาทดแทนก็คืออาจจะเป็นงานสกรีนเป็นหลักนะครับคืองานภาพเป็นหลักใน way นี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ uvdtf นะครับเขาทำอะไรบ้างนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เครื่อง uvdtf นะครับ ก็เมื่อสักครู่เราอธิบายตัว dtf ไปแล้วนะครับก็คือ way ของเขาคือการเม้นหรือเกี่ยวกับท่านผ้านะครับ ทีนี้เรามาดู uvdtf ว่า way ของเขาเนี่ยหรือว่างานที่ใช้งานเนี่ยเป็นแนวทางไหนนะครับตัวเครื่องอย่างอย่างแรกที่เราเห็นตัวชัดก็คือตัวเครื่องนะครับจะต่างกับตัว dtf ค่อนข้างเยอะคือเขาไม่มีการอบกาวเกิดขึ้นละ เครื่องจะตัวเล็กกว่านะครับแล้วเครื่องก็จะมีแค่ตัวเครื่องปริ้นเบสเซ็ตภายในเครื่องเดียวนะครับแล้วก็ที่เราเห็นแสงกระวิบกระวิบนี่นะครับที่เขาเรียกว่า uvdtf ก็คือมาจากตัวแสงตัวนี้นะครับแสงนี้เรียกว่าแสง ยู วี หรือว่าหลอด ยู วี นะครับเพราะว่าเชื้อหมึกของตัว ยู วี เองเนี่ยเป็นเชื้อหมึกที่ต้องโดนแสงถึงจะแห้งถึงจะเซ็ตตัวเรามาดูกันว่างานของเขาที่ผลิตออกมาเนี่ยมันออกมายังไงนะครับแล้วไปประยุกต์การใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้คืองานที่เราตัดออกมาจากตัวงานออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นงานชิ้นงานเดียวกันเป็นของธนสารตัวอย่างที่เราทำไว้นะครับ หลักนะครับจะเป็น way ของของพรีเมียมหรือสติกเกอร์นะครับเป็นหลัก นะครับจะมาทดแทนงาน Dry Cut Sticker ในรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งต้องปริ้นลงด้วย Eco ก็ตามหรือว่า ยู วี เองก็ตามนะครับซึ่งต้องไป die cut อีกรอบหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่ต้องไป die cut แล้วเราสามารถตัดออกมาใช้งานได้เลยนะครับอย่างเช่นที่เรา test ตัวอย่างตรงนี้นะครับลองติดชิ้นหนึ่งให้ดูนะครับเราลอกมันนะครับ อันนี้คือเราตัดออกมาชิ้นหนึ่งนะครับติดออกมาชิ้นหนึ่งแต่งานชิ้นนี้เนี่ยเรามีการ ปั๊ม die cut ไว้เพราะว่าเนื่องจากเราให้มันลอกง่ายนะครับจริงๆเราใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับแต่ให้ดูให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับเราก็ใช้ตัวเครื่องตัดออกมานะครับมันมีการแปะเข้าไปข้างในนะครับข้างบนนี้นะครับ เรากดในมือกดนิดนึงนะครับแล้วก็ สามารถลอกได้เลยนะครับก็จากขวดที่ ธรรมดาธรรมดาขวดหนึ่งนะครับสินค้าที่ค่อนข้างพื้นฐานนะครับก็จะกลายเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับซึ่งฝั่งนี้ก็ได้ติดเหมือนกัน นะครับจะเป็นของพรีเมียมขึ้นมานะครับ way ของเขาก็จะไปทางแนวทางของการติดลงวัตถุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วขวดนะครับกระติกน้ำนะครับหรือจะเป็นสมุดโน้ตนะครับซึ่งหลากหลายมากที่จะสามารถทำงานได้นะครับอันนี้จะ way ของ uvdtf นะครับเพราะว่าเนื่องจากต้นทุนของสติกเกอร์ uvdtf เนี่ย ใกล้เคียงกับสติกเกอร์ die cut ในยุคก่อนๆหน้านี้ณปัจจุบันนี้แล้วก็ซึ่งกำไรก็ค่อนข้างเหลือเยอะนะครับนิยมการในณตอนนี้นะครับแล้วการการผลิตของเขาก็ง่ายนะครับก็พิมพ์ออกมาแล้วก็ม้วนเก็บในตัวเลยซึ่งขั้นตอนก็จะลดกว่าการที่เราไป die cut อีกรอบหนึ่งอันนี้คือความแตกต่างของสองอันนี้ uvdtf กับ dtf นะครับเวที่มันต่างกันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นมือมือใหม่นะครับก็พอสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับว่าตัวเองทำอาชีพด้านไหนสร้างอาชีพยังไงนะครับเข้ามาปรึกษากันได้นะครับทางธนสารยินดีให้บริการนะครับจะมีทีมช่างแล้วก็เซลล์พร้อมความรู้ดีๆ support นะครับไม่ต้องไปลองถูกลองผิดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ